ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ เดี๋ยวมาดูข้อ 12 นะครับ ข้อ 12 นี่แบ่งออกเป็น 3 ข้อย่อย ประเด็นที่สำคัญก็คือเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วกันนะครับ ผมเลยจะแบ่งออกเป็นคลิปเนี่ยจะตัดออกเป็น 3 คลิปแล้วกัน เพื่อให้เวลาสงสัยตัวไหนและมันจะได้ทบทวนง่าย เพราะว่ามหาลัยส่วนใหญ่นะฮะจะออกแค่ 1 12.1 กับ 12.2 เท่านั้นเอง 12.3 เนี่ยมันต้องเอาเทคนิคทางแคลคูลัสเข้ามาจับนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตรีโกณมิติที่เราเพิ่งหามาได้ไซน์เซตาไซน์ในวงเล็บเซตาลบ v กลายเป็นไซน์คอสคอสไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิม อะไรประมาณนั้นเอามาช่วยในการแก้ปัญหาหรือแก้สมการ แต่ทุกท่านครับยังไงก็ตามครับ เดี๋ยวเราจะแปลไปทีละข้อๆทำไปทีละข้อๆนะครับ ส่วนคนไหนที่พอทำได้ก็ stop เหมือนเดิมครับ หยุดทำไว้ก่อนแล้วค่อยดูเฉลย จะได้มีความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้น โอเค เขาบอกว่าครับ ข้อแรก the member เนี่ยถูกยึดนะครับด้วยถูกดึงเนี่ยด้วยแรง 6 กิโลนิวตัน ให้มุมเซตามาเลยครับผม มุมเซตามาเลยเท่ากับ 45 องศา จงหาโมเมนต์ที่ทำโดยแรง F รอบจุด A ไม่มีอะไรทำครับทุกท่านครับ เดี๋ยวแปลโจทย์ให้หมดก่อนนะครับเผื่ออีกคนหนึ่งเผื่อมีคนไหนจะทำ เขาบอกว่าถ้าเซตามีค่าเท่ากับ 0 ถึง 180 นะครับ เขาบอกว่า F ให้หาแรง F เนี่ยนะครับถูกกระทำด้วยแรง F ให้หา maximum moment และก็ minimum moment นะครับผมรอบจุดนี้ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ให้หาว่าโมเมนต์มากสุดกับโมเมนต์ต่ำสุดนั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับของแรง 6 กิโลนิวตันนี้แหละสำหรับข้อ 12.2 ส่วน 12.3 ครับให้พอตครับผมให้พอตโมเมนต์ที่ถูกกระทำโดยแรง F รอบจุด A ในเทอมของเซตาในกราฟ MA ครับผม ให้มุมนี่มีค่าเท่ากับ 0 ถึง 180 ให้พอตว่าถ้าแรง F 6 กิโลนิวตันเนี่ยทำตั้งแต่มุม 0 นะครับไปถึงมุม 180 เนี่ยจะมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่นะครับ 0 ถึง 180 เลยนะ โอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมขออนุญาตทำข้อแรกก่อน ข้อแรกนี่ง่ายไม่มีอะไรเลยนะครับ ข้อแรกง่ายมากไม่มีอะไร ให้มุมตัวนี้มีค่าเท่ากับ 45 องศาเราก็แตกแรงฮะแตกแรงออกไปเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรทำครับ F ใกล้มุมใช้คอสครับ ก็กลายเป็น 6 นะครับ คอส 45 องศาครับ ตัวนี้ก็กลายเป็นไกลมุมใช้ไซน์ครับ 6 ไซน์ครับ 6 ไซน์ 45 องศาครับทุกท่านครับ 6 ไซน์ 45 องศา เท่านั้นยังไม่พอครับ ผมยังบอกว่าให้ทิศทวนเข็มเป็นบวกและการซิกมาโมเมนต์รอบจุด A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็เริ่มเลย ให้ทวนเข็มเป็นบวก อันนี้พาทิศวัตถุหมุนไปยังไงนะครับ แรง F เนี่ยพาวัตถุหมุนไปยังไงก็ผมปรากฏว่าไอ้6 cos 45 นี้พาวัตถุหมุนตามเข็มนาฬิกาเลยให้เครื่องหมายลบมาก่อนแรงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็มีค่าเท่ากับ6 cos 45 องศาแล้วระยะทางล่ะจากนะครับแนวแรงในทิศทางตั้งฉากถึงจุดหมุนวัดออกมาเสร็จสับได้6อ้าวคูณกันครับแล้วก็ไปอีกตัวหนึ่งล่ะแรง5 ไซน์ 45 ทำให้วัตถุหมุนตามเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกาก็ใส่ลบไปก่อนเลยไม่มีอะไรมากก็กลายเป็นลบครับลบ6 ไซน์ 45 ครับระยะทางล่ะครับทุกท่านระยะทางก็ออกมาเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของเศษเสี้ยววงกลม รัศมีคือ 1.5 แสดงว่าเส้นผ่าศูนย์กลางนั้นก็คือ 3 ครับเลยกลายออกมาเป็นลบเหมือนเดิมครับลบตัวนี้แต่ไปคูณอยู่กับ 3 เมตรนะครับคิดเสร็จสับออกมามีค่าเท่ากันกับลบ 38.18 กิโลนิวตันข้อนี้น่าจะง่ายๆนะครับแต่ออกมาเป็นลบจำได้หรือเปล่าว่าถ้าออกมาเป็นลบนั้นแสดงว่าทิศทางที่เรากำหนดนั้น ตามทวนเข็มนาฬิกาออกมาเป็นลบอยากตอบในลักษณะที่มันเป็นบวกก็ตอบว่า 38.18 กิโลนิวตันคูณอยู่กับเมตรนะครับกิโลนิวตันเมตร จะใช้ลักษณะเป็นตามเข็มก็ได้ตามเข็มนะครับให้อย่างนี้เป็นบวกก็ได้หรือจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษเพื่อความดูเก๋ไก๋นะครับเก๋ไก๋สักหน่อยนึงก็เขียนว่า clocks นะครับ clockwise ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วแต่จะสะดวกเอาที่เรา คุ้นชินนะครับเอาที่เราคุ้นชิน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับประมาณนี้โอเคนะครับเดี๋ยวไปเจอกันเป็นข้อ 12.2 ดีกว่านะครับไปหาดูว่าแล้วไอ้ค่าแรงตัวนี้มันทำให้เกิดโมเมนต์นะครับ โมเมนต์มากสุดและน้อยสุดในกรณีใดขอเรียนเชิญไปข้อ 12.2 นะครับ